안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ CHIQUITA จาก BABYMONSTER กัน ความโซเอาความได้รับการกดไลค์จากแบรนด์ดังในตอนนี้ CHIQUITA เนี่ยก็ทยอยมาอีกเรื่อยๆเลย ล่าสุดมีแฟนๆ จากทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาอัปเดตกันเกี่ยวกับการโซเอาของน้องแคนนี่ Acrylic Stand CHIQUITA เวอร์ชันโซเอาใน Item Store ของ Japan เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอะไรที่ปังมาก ๆ เลยกับอีกหนึ่งสินค้าของ BABYMONSTER ตัว Acrylic Stand นั้นก็จะเป็นรูปภาพของ member แต่ละคนเนี่ยตั้งไว้เอาไปวางไว้บนโต๊ะก็ได้จะเอาไปประดับตกแต่งตรงไหนก็ดีจะชั้นวางของเอ่ยในห้องนอนห้องนั่งเล่นได้หมดเลยนะครับให้คนในบ้านเนี่ยเขาได้รู้ หรือว่าให้คนที่มาเที่ยวที่บ้านเนี่ยได้รู้ว่าเรานั้นเป็น Monstiez แต่ถ้าหากว่าเป็น main ใครก็ซื้อของคนนั้นมาตั้งก็ได้ หรือว่าจะเอามาแบบ7 member ครบคนเรียงกันเลยนะครับก็จะสวยมากๆเป็น Acrylic Stand member ของ BABYMONSTER ในตอนนี้ CHIQUITA เวอร์ชันที่เป็นน้องแคนนี่คนเดียวเนี่ยโซเอาไปแล้วเรียบร้อยนะครับบน Item Store ของทาง Japan และนอกจากนั้นในตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ยังมีการอัปเดตกันมานะครับกับแบรนด์ที่มากดไลค์ให้กับ CHIQUITA และทุกแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ที่น้องเนี่ยเคยใส่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกง หมวก หรือว่าอื่นๆ เครื่องประดับจุกจิกปุ๊กปิ๊กต่างๆ มากมาย ได้รับการกดไลค์จากแบรนด์เหล่านั้นมาเพิ่มเติมเรื่อยๆ ทยอยมากันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์กลางแบรนด์เกาหลีหรือว่าแบรนด์ทางฝั่งอินเตอร์เอง รวมไปถึงทุกแบรนด์ที่น้องเนี่ยใส่แล้วก็ที่แบรนด์เข้ามากดไลค์ทำโซเอาหมดเลยทุกแบรนด์ด้วย CHIQUITA ทำโซเอาไปมากกว่า 10 รายการ 20 รายการแล้วนะครับจากสินค้าต่างๆของแบรนด์ใหญ่แบรนด์ในเกาแล้วก็แบรนด์จากทางต่างประเทศ เขาก็มากดไลค์ให้กับรูปของน้องแคนนี่ที่ทางแฟนคลับเนี่ยเอาลงไว้ใน IG ซึ่งก็เป็น IG ของแฟนคลับนะครับที่เอาไว้อัปเดตเรื่องราวของ CHIQUITA หรือว่าจะเป็นอัปเดตเทรนด์แฟชั่นของน้องว่าใส่อะไรบ้าง มีสินค้าจากอะไรที่น้องเนี่ยใส่ในการออกงานแต่ละครั้ง หรือว่าในการปรากฏตัวผ่านสื่อแต่ละครั้ง ทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เข้ามาส่องแล้วก็มาทำการกดไลค์บอกเลยว่า 10 20 30 แบรนด์เลยนะครับที่มากดไลค์ให้กับน้องแคนนี่ นี่แหละคือความเลิศในวงการแฟชั่นแม้จะยังไม่ได้เดินงานแฟชั่นแบบเต็มตัวก็ตาม แต่ว่าแบรนด์หลากหลายแบรนด์เข้ามาต่อคิวรอจองตัวหรือว่ารอติดต่องานกับน้องชิกิต้ากันแล้ว หลังจากนี้ไปในวงการแฟชั่นอนาคตข้างหน้า สดใสแน่นอนสำหรับเด็กน้อยมักเน่ BABYMONSTER คนนี้ชิกิต้าหรือว่าน้องแคนนี่นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชิกิต้าที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กด sub ใครชอบฝากกดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน 안녕.